ว้าสถานที่คุ้นเคยคุ้นใจอีกแล้วสินะ ไอเบียว วันนี้แกจะมีอธิบายอะไรล่ะเกี่ยวกับเรื่องไอ้พวกตัวสีฟ้าคุมบอกกับไอ้พวกสตรีร่าเริงสองตัวนั่นน่ะ
ข้าจะอธิบายแล้วนะมันคงจะยาวหน่อยข้าเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายล้าง เจ้าคงบอกเลยอยากทำลายเกม Roblox ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ข้าไม่อาจสร้างให้ฉันได้ มันมีผู้ร่วมอุดมการณ์มากกว่าสามคน พวกมันมีหัวหน้าหน่วยเก้าคนที่มีนามว่าเก้านักทำลายสัตว์เด็ก พวกมันแข็งแกร่งกว่าผู้ใดเองแค่พวกมันไม่เอาจริงเฉยๆเดี๋ยวฉันจะบอกให้ฟังว่ามันมีใครบ้าง หนึ่งแทบนักใช้ก๊าซ สองปื้มโถส้วมโดนดิ สามพอแห่งอันเดอร์กราวด์สี่เมย์ชาวประหลาดแห่งโอไฮโอ ห้าไอคิวผู้โหดเหี้ยม หกลงเล นักแรปร้องเพลงในตำนาน เจ็ดพักราชาเกย์ แปดทาจิอิคิมิโตะ นักเปโร เก้าลูกเขาไอ้โรถใช้ไฟได้ แต่เพื่อเป็นของป้องกันตัวฉันจะให้ยูโมไปแล้วกันเอาล่ะไปทำภารกิจต่อเลยฉันไม่รบกวนนายแล้วเดี๋ยวฉันจะคอยช่วยนายจากนอกโลก
เอาละไหนๆเราก็ได้ของแล้ว เพราะฉะนั้นไปเลยเก้า